Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
แต่ทำแบบนี้ทุกวันเป็นคิกเบ็ดได้นะแบบ ก็ดูแลอัพใหม่
เออ
เบ็ดอะแต่ผมไม่ใช่พวกคิกเบ็ดอะดิ
เฮ้ยไม่มีคนว่ะวาซิโน
พักคิกจริงไอ้เหี้ย พ่อกูไปไหนวะ
อาทิตย์สุดยอดมากครับล้นตามไปของคนนะครับครับ
พี่มัน พี่มันไปไหนพี่
ก็ไปนี่ไง
hotel เหรอ
เออ
เทลแคลิฟอร์เนีย
ตามนิสัยเขาไงไปโรงแรมอย่างเงี้ย
<laughs>
บ่งบอกกันเลย
บ้าบอนะคุณจุ้ยคุณเอาอะไรมาพูดเนี่ย
ปกติมาเป็นคุณไง
คุณม่อนเขาไม่
แต่คุณโดนแย่งคุณบี
คุณม่อนเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นคุณม่อนเขาไม่เคยเป็นคนอย่างนั้น ไปที่อื่น
ไม่แต่คุณ
ของกูอะบนรถ
ไปที่อื่น <laughs>
เยโด
เอ็ดแฟนของจริงกูบอกเลย
อ่า
แท็กซี่เฟกไอ้สัส
มาด้าเฟกไอ้เหี้ยไอ้ก้อนอะ มาด้าเฟกไอ้เหี้ย
<laughs> มันที่สุดนะเว้ย
ตานี้เบอร์ต้าเบอร์ริวเนี่ยเลยวะ
พี่ไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนชิคแพดอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ที่ผม
จบไปแล้วจบไปแล้ว
ให้ปรับแอร์แบบร้อนจังวะต้องปรับเป็น26เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลปรับแอร์ให้เย็นให้หน่อย
กูหน้ามีคนปะ
ไม่มีเลย
เชี่ยกดเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย อ๋อเหี้ย จะไปเอามันเลยเหรอ แมงเทพข้างในเหลือเยอะเลย
รถมารถมารถมา
รอ
เออหญิงไม่
เฮ้ยมันจอดวะ
จอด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 มันจอดมันจอด ใช่วะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไปวะ
โอ้โหมันไม่จอดมันวนหนีไป ไอ้เหี้ยลุงยามินีไม่ยิงดีวะ
เฮ้ยแล้วเจ็บคอแล้วกูตะโกนทำไมวะ
ข้างล่างมันยิงรัวๆเลยคุณบี ปีนปะอยู่เขานู้นอะ โดนหัวไปนึงไอ้ยมันน็อกมันน็อกคุณบีมันน็อก
เฮ้ย ลูกคุณจุ้ย เจ็บตัวนึง ที่ผู้เฉียบจัด
ขนมปังเหรอวะใช่ป่าวะ
ขนมปัง ขนมปังปิ้ง
คนอยู่ตรงม้าผมมีคนอยู่นะว่าม้าผมพี่มอน Can kill him you can kill him K player
ไป สโมกเลยเหรอ ไอสัตว์ยิงไม่โดน
พอไหมแล้วหลังหินพี่
โดนแล้วโดนแล้วมันนึง
มันยิงฟรีมันยิงฟรีเลย โว้ย
ระเบิดคุณม่อนระวังระเบิดผม
ขนมจีนขนมจีนขนมจีน
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เอาเข้าไป
รถขับ
มา
บ้านดีวายเข้าไปบ้านดีวาย
มาร์ควะ
เข้าไปบ้านดีวายตัวหนึ่ง
มันมีหลังคุณด้วยนะคุณม่อนตรงเนี้ย มาร์คสอง
รถขึ้นไปหาคุณเหรอคุณโบ ออกขวาหน่อย
โดนหนีเปล่าวะ
หนีอะ ไอพี่ม่อน ผมขอซับ
อ๋อไม่ตาย
อ๋อไม่ทัน
อะไรเอ้า
มันมี SR วะพี่ต้องศพอะ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
ไอ้จุ้ยมันเก็บไปแล้ว
MK ตรงดอก
SLR แล้วบอกไม่มีไม่มีอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีจริงมีที่ไหนอะ ถ้ามีผมก็บอกแล้ว
ตบหนึ่งอ่ะไอ้จุ้ย
ฮะอ๋อเหรอ อยากได้คุณแปดอะ
บอกแล้วว่าซื้อสล็อตที่หนึ่งให้เชียร์ พี่ขอบคุณมากมากครับพี่10,000ดวงครับพี่
ไม่มีอะไรเลย
พี่ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
จะไปฆ่าไอ้เหี้ยตี้ที่มันอยู่ตรงมาร์คสอง
ว้ายิงเอเคไม่โดนเลยพ่อตาย
ขอบคุณมาก พี่จะมาปั๊บอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้พี่กวีนเจอกัน
พี่ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับพี่
รู้ดีว่าข้างๆเธอนะ
ไว้ตีกันครับพี่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
มีฝนตกไหม
เสียงดังก็ไม่ได้เจ็บคอ มันว่าขอบคุณมากๆจากใจจริงครับ
เออรถดิฟรถดิฟรถดิฟไอสัตว์รถยังแตก ไอ้เหี้ยหลังกูมีคน มังนี้
พี่ของจริง
ไหน
หลุมไอ้เนี่ย
ตรงหลุมอะไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ตรงหลุมอะตรง เนินหน้าผา
มาสองเลยฮะ
ตรงนั้นอะใช่ตรงนั้นแหละ
โอเค
ไอ้หลุม MG อะนะ
เนี่ยตรงเนี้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 ยที่ mark อะที่ mark อะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
หลุม MG เหรอ
ใช่ใช่มั้งไม่รู้หลุมจริงๆหรือเปล่าแต่รู้ว่า mark
ได้ดูเอ็มจี
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สองเป๊ะๆอะ ล่าสุดอยู่งั้น
พร้อมนะ
ลองขวายิงนะคุณบอลล่าสุดขวามี
มีบ้าน
ลงเนินได้พู กูเนินขวานะ
อะไรของเทปเพลเยอร์วะ
ทำบ้านให้หน่อยภู
ไปเลยบ้านไหนบ้านข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่มันยิงมาจากข้างล่างอะ
มีคนมาเข้าบ้านภูหลังเก่า หลังมาร์คสองอ่ะ
วิ่งมาแล้วพูเสื้อเหลือง
เออรอฆ่าแม่งดิ
ลองวิ่งมา
อยู่ในบ้าน
เฮ้ย airdrop ข้างหลังไว้ปึ๊จุย
มันเอาวะ
วิ่งมาแล้วอ่ะแล้วไง
เก็บไปยังอ่ะ
กลับ
ไม่รู้ของไอบีน่ะไอบีมันยิงไว้อ่ะใช่ปะ
ยัง ใช่2 เมตรละ3 เมตรแล้วพู อยู่เนิน เพื่อนอยู่เนินวิ่งตัวนึง1 เมตรละ
ไอ้มันวิ่งหนีสดๆเลยบินเอาไอ้เหี้ยนั่นก่อน
เสื้อเหลืองอะนะ โอ้สุดหมด
ไอ้มันน็อกแล้ว
เหี้ยยิงไม่โดนเลย20 เมตรโดนเม็ดเดียวน็อกไอ้สัตว์งง
มันได้ปั๊มยาววะไอ้เหี้ยทางนั้นอะ
ต้องเข้าไอ้จุ้ย
ไปยิงไม่โดน2 เม็ดไอ้เหี้ยเข้าเม็ดสุดท้ายกูได้ดาวไอ้สัส
กูกลับไปไอ้ดอมนะ
เออสวย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ลงมาให้บอลลงมา
สวัสดีครับพี่อากะกลัวหมอหมอน่ารัก
ไปดูหลังด้วยใช่ไหม
น่ากลัว
บีนเล่นหนึ่งครับ เล่นไหนต้อง พี่บินว่ามีดีกาไหมครับก็ไม่นะครับอยู่ที่คน ดื้อดื้อ โอ้ โหจริงอ่ะ
เฮ้ยจุ้ยข้างหลังมีคนด้วย
เอ้ยบ้านหลัง
ใช่ไงก็มาร์คก็
พี่ม่
บ้านเก่าไอ้ภูไง
อนผมจะไอ้ดับร้อยผมหน่อยร้อยผมหน่อย
ไอ้จุ้ยมันน็อกอยู่
มองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นพี่มอนผมอยู่หลัง
ทำไม่โดนวะ
ขอบคุณท่านทุกท่านด้วยนะครับผมเอาแบบชื่อนะ
มองไม่เห็น
โอ้ยอย่า
ต้องปีนด้วยวะถึงจะเห็น อยู่ตรงนู้นอะ หลังเนินหลังบ้าง
นี่แหละที่ต้องการ
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นช้าไอ้จุ้ย
ปีนขึ้นดิเหี้ยกูรอซอยเลยไอ้สัส
ต้นไม้อะ
แปดคุณแปดเหลือนะ
ไม้อะ
เออกว่าหนึ่ง
ต้นไม้ซ้ายขวาเลย
มาบิน
โอ้โหมึงดูกูเดี๋ยวอยู่ไหน
บ้าน3 ตัวไอ้เหี้ย
สั่ง
ไม่ใครยิงกูมาวะ
มันต้องทำเสียงแบบบนเขามีเปล่าวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยววะ
น่ารักไงแบบคิคุอาโนเนะ
ทำ reaction ทำไมวะ
จะรู้ตัวเองไหมเนี่ย
เออที่ผมคุณบอกผมนะผมก็ไม่รู้ตัว
โอ้ ยมันคอมโบผมไอ้เหี้ย
ยิงกูจากไหนวะไอ้เหี้ยจากบ้านเลยนะแต่ไม่รู้ตรงไหน
หลังเข่ามาแล้วโอ้ยแม่ต่อแต่คู่ไอ้ซัด
ประตูไม่ประตู
รถมาเต็มเลยข้างหลัง เข้ามา
สะพานถนนคุณม่อน มันดับเครื่องเล่นตรงนี้ป่าวะหลุมนี้ป่าวะน่าใช่แล้วคุณม่อนระวัง ด้านหลังเราหมดแล้วคุณม่อน
อ่ะ ดูหลังก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยหลังเข้า
คนแปดมาหน่อยเดบินคนแปดวะ
มามีวะคือ
กำลังมาแล้ว ทีแรกที่พี่ม่อนยิงนี่อย่างนี้
แล้วมันจะชนบ้าน
เข้าไปไหน
ถ้าในวันนี้
ขับมาแล้วมาขับมาแล้วมาขับมาแล้วดูดิ
มาแล้วพูดมาแล้วเออพูดมาแล้ว
เราไปช่วยครับดูหนู ระวังหลุม mark ระวังหลุม mark สองเด้อ ที่เราไปลำบากว่ะพี่มอน
โอ้ย
โอ้เย็ดแม่กูน่าจะล้านมันไอ้เหี้ย ไอ้ผู้น็อกชิบหายละ
เออกูน็อกอ่ะ
ไม่มีรถอะดิ
ไม่มีรถเลยเหรอ
ไม่มีเลยก็ผมมากับคุณไง
ไม่น่าซ้ำให้บีเลยวะเฮีย แล้วกูซ้ำให้มึงได้คิวป่ะน่ะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยโดนล้าด้วยไอ้สัตว์
โอ้โดนล้าเด็กอ๋อซ้ำโดนไปทั้ง3
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นมึงซ้ำให้กูก็ปล่อยเย็ดแม่ว่ากูไม่ได้คิวเลย
เม็ดอ่ะ
สวยชิบหายไอ้เหี้ย ดอกพันให้กูดอกพันให้กูหน่อย
ก็หมด
เออดรอปละ
โอ้โดนกดยับเลยวะพี่ต้องออกมากดหน้าไหนผมหน่อย
มาร์คสี่มีคนปะ
บ้านไม่มีใช่ไหมวันเนี้ยมันกดได้ไงวะ กูเดินลงไปยิงให้มัน กว่าจะตายอ่ะเอ้ยบ้านมีนี่
ไอ้เหี้ยบ้านหรือบนเขาอ่ะพี่มอน
ไม่อยู่ตรงนี้เลยมาร์คสามมาร์คสามเลย
เออมาร์คสามมายิงผม ไงมอนสโมกอยู่อ่ะ บ้านไม่มีคนไม่ได้เงียบจังวะ
อาจจะมีพี่มอไซค์อ่ะ
บ้านนี้ดิบ้านมักสองเลย
อยู่ตรงม้าผมวิ่งลงมา อ๋อมันนอนอยู่
แล้วมันหายไปไหนหมดแล้ววิ่งเข้าบ้านเหรอ
ผมปั๊มยาแป๊บนะ
น่าจะเข้าบ้านนะภู
ปั๊มยาแป๊บนะ
งัดแม่เอ้ย
มันตายไปตัวหนึ่งอีกตัวไม่รู้อยู่ไหนวะ เนินหน้าบ้านอ่ะตรงใต้เนินเนี้ย ใต้เนินหน้ากูเนี่ย
ผมไม่เห็นว่ะมันอยู่หลังเนินอะ
ตรงควันเกิดตัวหนึ่ง ต่อเราพอ
2 เมตร2 เมตร
เห็นแล้วอยู่หลังหินหลังหินหลังหินอ๋อแต่อะไรนะ
ซ้ำได้ปะ
เอา
ไม่ได้ โอ้โห
โอ้ยแม่มึงอะไรขนาดนั้นนะ
เหี้ย
มันน็อกแล้วใช่ไหม
น็อก
น็อกเล่าเอเวดอะ
พี่อยู่คนเดียวนะคุณบอล
บ้านข้างล่างมีคนหนึ่ง
โอ้ยเฮียตรงแคมป์เต็มเลย ตรงเนี้ย ชี่ไม่มีกระสุนเอเคเลยเหรออ๋อนี่แหละ ก็3หรือ4 5ใครเอาเปล่า
รอเอ้ยบอลวิ่งลงเว้ยไปปะ มาร์คสองมาร์คสองมาร์คสอง นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
อ๋อตรงไหนวะ
มาร์คสองมาร์คสองเห็นปะ
อ๋อมันนอนอยู่เหรอ
เออมันนอนอยู่มันนอนอยู่ หลังต้นไม้ตัวเดียวเลยเห็นอยู่ตัวเดียว
เห็นเลยวะ
หาอยู่พี่เจ้
ทำไมแห้งเหรอ
ต้นไม้แห้งใช่ ต้นไม้แห้งสีดำอ่ะมันเหมือนมันเป็นเนินปิดมุมเราอ่ะ
เออนั่นปิดมุม แต่ถ้าวิ่งเข้าระเบียนมันตายอ่ะ
ได้เห็นแล้วอยู่หลังเนินนี่ตัวหนึ่งด้วยมาร์คผมเนี่ยใกล้ๆเนี่ย อ๋อตัวเดียวกันนี่หว่าโอเคเข้ากันเลย
ไอ้ตีนี้ยังไม่หมดเลยมันไปไหนวะ
ไอ้นี่เปล่าไอ้ที่นอนนี่เปล่า มันเหมือนมันวิ่งจากบ้านมา
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนมาเดี๋ยวผมค้ำให้ ไปเดี๋ยววิ่งไปยัดมาเลยวิ่งไปยัดมาเลยเดี๋ยวผมค้ำให้มา ขอแตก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 
ช้านะ
มันต้องวิ่งออกขวามาหน่อยมันโดนวงอ่ะ
ต้องออกมั้ง
แต่ต้องออกขวาเนี่ยรอลิงเนี่ย
เออออกมันต้องออกว่ะ
แล้วเราก็ไม่ต้องไป
นอกวงมันอยู่นอกวง
เดี๋ยวเราพิงเนินอย่างนี้ได้นะไหม
แม่ไปยื้อแล้ว แต่ไกลยิงมาบีสวยหน่อย
ไอ้ไก่เจ็บ2 เมตร สวย
ไปเอาแม่งต่อเลย
เจ้าฝั่งนั้นใช่ไหม
แม่งต้องออกแม่งต้องออกวงนี่หว่าไอ้เหี้ย
ทำได้ต้องทำคนหนึ่งปะ
แค่นั้นต้องออกวงนี่หว่าพักหนึ่งอ่ะพี่บอล
เออรอยิงมันดีกว่าไอ้ภู มันต้องวิ่งเข้าอ่ะ
สโมกละ ระวังหลังคุณนะคุณบี
แม่เขาห้าวจัดเลยว่ะ นาเบนไม่น่ามีคนใช่ปะ
ไอ้ภูกระสุนทองเยอะปะ
137อ่ะวะ
เอานิดนึง30ก็ได้ วิ่งแล้วภู
เฮ้ยผมเลื่อนว่ะพี่ยิงไม่ได้
เออยิงไหม
เนี่ยมุมผมไม่เห็นว่ะ
กูจะล่อมันให้
ว่ามีคนลงมายังวะ
อาจจะมีคนลงไปก่อนแล้วด้วย
ยิงผมมันยิงผม
วิ่งมาเพิ่ม เจ็บคุณม่อน
ลงหลุมไปแล้วอ่ะ
โคตรเจ็บเลย
ไปเลย
ตัวบอลเจ็บ
หน้าคุณเลยหน้าคุณเลย
พี่จุ้ยไปเติมเพื่อนก็ได้นะผมค้ำให้อยู่พี่
กดให้หน่อยนะ
โหกูไกลสัสเลยนะ
เนี่ยผมอยู่ตรงนี้แล้วอะแต่เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเพิ่ง ข้างบนตัวหนึ่ง
เฮ้ยกดเอา
ข้างบนเดินไม่หนึ่งข้างบน2 เมตรข้างบน2 เมตร
ตายแล้วตายแล้วจะรออีกที่หนึ่งเกม
มีที่หนึ่ง
ที่มากูตายแล้ว รักไป
พี่จุ้ยเข้าขวาระวัง
กูซ้ายเพื่อนอยู่ไอ้กูช่วยเพื่อนอยู่
พี่มันตายปะไม่ผม save
ตายตายตาย
กูขึ้นไปเอาให้มันก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย mark 10 mark 3อ่ะมันขึ้นเราให้ล้อมเนี่ยโพ
mark ที่กู mark มีไอ้บิน mark อยู่บน mark 3กูตรงนั้น3ตัวอย่างต่ำนะเดี๋ยวพี่วิ่งเดี๋ยวพี่เราวิ่งไปหา
ตัวไกลใช่ปะเพื่อน ล้อมเนี่ย
เราวิ่งไปหาอย่าเพิ่งตก
โว้ยเอ้ยกูลืมไปเลยว่าตรงนี้มันเปิดบ้าน
คือ กดหัวให้ภูได้ปะ
ไปผมเหรอ
ขวา เออมึงอ่ะจุ้ย
จะไม่ทันแล้วดิ
กูล้อมเนี่ยกูวิ่งให้อยู่
ต้องวิ่งแล้วไม่น่าได้
แต่เพื่อนมันได้บอก
เฮ้ยเสียงใครยิงผมมาวะข้างหลังเหรอวะ
กูเห็นละ
ข้างหลังยิงมาวะ
โอ้ยแม่
มันรอดวงกันเหรอวะพวกเคียเนี่ย
แม่งเสือกกันไอ้เหี้ยมันไม่รู้กูตอนเนี้ยล้อมเนี่ย
บ้านยิงมาระวัง
บ้านมันกดผมยับเลยวะ
เป็น player พี่ม่อนครับผม
โอ้หลังเขาเห็นผมอีกไอ้เหี้ย
แสดงว่ามันเป็นพวกบ้านนอกกันเลย
ฝั่งเขาอะนะ
ใช่
คนละหลังเขาคุณจุ้ย
ระวังโดนบ้านยิงนะภูบ้านมันยิงมาเมื่อกี้
มันเดินมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคุณภาพกัน
เอาแม่งเลยไหมภู
หน้าผมเต็มเลย พี่จุ้ยดูซ้ายผมพอพี่
โอ้โห ขึ้นไปก็โดนบ้างยิง
ดูซ้ายผมไปนะ
เอด้วยเคป่ะพี่ด้วย
มันบอกกัน
กลับไปแล้วข้างหลัง แต่พี่ไม่มี option อะไรเลยวะข้างหลัง
หน้าผมเต็มเลยวะ
ศพข้างหลังมี option ปะวะ
จุ้ยเบาเนอะ ดูซ้ายผมหน่อยนะซ้ายเข่าอะ
ปั๊มยาแป๊บ ลอง mark 2ยิงนะ
โอเคไปหมดละ
ไปช่วยบ้างคุณบิน
มาดิ มีอีกตีนึงนะ
มีอีกที่หนึ่งเหรอ
ใช่ข้างหน้าเมื่อกี้มันไฟอีกตีนึงด้วย
ที่กบบ้านยิงวะ
เล่นกับพี่ม่อนแล้วก็เพื่อนพี่ม่อนครับ
ไอ้แม็ก จะรอหน่อยผมจะเคลียร์ option ก่อน
อ๋อเฮียกูมากับมึงเลยไอ้พี่มึงหัว สวย
แม่ไม่โดนแฟนผมด้วยเหยียบผ่านไปมั่วๆไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะเก็บ
เออเก็บเลยพี่เราได้หมดเลย
ยาก่อนโอเคได้ละ เราไปช่วยภู อยู่บ้านเหรอภู
ใช่ใช่ เปิดหนึ่ง
เชี่ยนี่เอ้า อยู่นี่สัส เดี๋ยวขอยาน้ำเลยแม่ไม่มียาน้ำเลยเฮีย
ช่วยระวังพวกใต้ตีนนะไม่เผื่อมี
น่าจะเหลือแค่บ้านแล้วปะวะ
เออก็น่า
ที่บ้านนี่มันไม่ออกไปไหนเลยเฮีย
บ้านเจ็บอ่ะ เดี๋ยวเราบ้านพี่
เสร็จ
ใช่เคลียร์แล้วบ้านอย่างเดียว
ขาตัวท้าย
ในเมืองเหรอวะ
อยู่ไหนนะ
ที่อยู่ในลาเบนนี่เฮียนะ
ไม่ใช่อยู่ในสโมกก้อนกูนะ
กับโพอยู่กับโพนี่แหละ
ผมว่าหลังผมอะพอน
ภูก็บอกอยู่กับภู
เหลือบัวโอเค
ใช่ปะ
อยู่กับโพครับอยู่กับโพ
โอเค ที่เราคิดไปจินตนาการหมด ไปเพื่อน 1v1 สู้ๆโอ้ยจุ้ยฉันแม่ กู report เลยพี่จุ้ย ไอ้บูแย่เหรอพี่
เอา
มึงโดนมันระเบียงได้นะชุบให้
ปล่อยเขา ถ้าอยากให้เขาเป็นวีรบุรุษอ่ะเราต้องปล่อย
เฮ้ยยิงดิ
เฮ้ยยิงผมทำไมเนี่ย
จังหวะนี้ครับมดคิวโปลีกโดนลงบ้าน
ทำไงครับโบคิโบลิก
มาครับเล็งที่ประตูหัวแตก
โอ้โหเลยครับ
คือถ้าเกิดไม่6-3 ก็ 3นะ
ใช้ซอกการ์ด GSX พันครับผม
Microphone muted.
หูฟังบอส QC ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Microphone activated.
กูกลับมาไล่สัตว์ไดมอนด์2เย็ดแม่
แม่บวกอย่างเยอะไอ้สัตว์ assist 1 kill 0ทุกอย่าง0ใช่ไหม assist 1
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.